สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องการวิเคราะห์ทางพลศาสตร์ของสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขง ภายใต้น้ำหนักบรรทุก DL16 และ U20 ของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ผมนายวุฒินันท์ธาตุทองครับ
ผมนาย Konthasak Ruedoodee ครับ
ผมนายสุเมธ ลายภูเขียวครับ
ครับ ในส่วนของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1นะครับ เป็นแบบคอนกรีตอัดแรงเสริมเหล็กแบบ box girder มีความยาวทั้งสิ้น 1,174 เมตร พื้นผิวจราจรประกอบด้วยช่องจราจร 2 ช่องทาง กว้างช่องทางละ 3.5 เมตร มีช่องทางเดินทั้งสองข้าง ข้างละ 1.5 เมตร และช่องทางเดินรถไฟตรงกลาง กว้าง 1 เมตร ช่วงแม่น้ำประกอบด้วยตอม่อ 6 ตอม่อ ระยะระหว่างตอม่อสะพานช่วงกลางแม่น้ำ 105 เมตร ช่วงบนฝั่งทั้งสองข้างประกอบด้วยตอม่อ 8 ตอม่อในฝั่งไทย และ 7 ตอม่อในฝั่งลาวครับ โดยกลุ่มผู้วิจัยจะดูความสามารถในการรับน้ำหนักของสะพานโดยมีรถไฟวิ่งผ่าน ว่าจะสามารถรับแรงสั่นสะเทือนที่เพิ่มขึ้นได้หรือไม่ และหากในอนาคตประเทศไทยมีความต้องการที่จะยกระดับขีดความสามารถในการขนส่งสินค้า โดยใช้ขบวนรถไฟที่มีน้ำหนักกดเพลา 16 ตันเพลา เพิ่มขึ้นเป็น 20 ตันเพลา และวิ่งด้วยความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะมีการวิจัยรวมถึงการศึกษาวิเคราะห์เชิงลึกถึงศักยภาพด้านโครงสร้างทางวิศวกรรมครับ ภายใต้สมมติฐานใหม่นี้และนำไปสู่การประเมินทางเลือกในการเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งทางรางในภูมิภาคนี้ต่อไปครับ
ในส่วนเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ การวิจัยที่เรานำมาเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องก็คือ เปรียบเทียบผลตอบสนองของสะพานรถไฟเนื่องจากน้ำหนักมาตรฐาน DL16 และ U20 ครับวัตถุประสงค์ของการวิจัยครับ ศึกษาเปรียบเทียบผลตอบสนองสูงสุดของคานสะพานแรงเฉือนโมเมนต์จากน้ำหนักบรรทุกมาตรฐาน DL16 และ U20 ครับ ปีที่วิจัยนะครับ เป็นปีพุทธศักราช 2514 ครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัย 1. เพื่อสร้างแบบจำลองโมเดลสำหรับการวิเคราะห์การรับน้ำหนักตันเพลาของสะพานรางรถไฟข้ามแม่น้ำระหว่างไทยลาว 2. เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบของน้ำหนักและความเร็วของรถไฟที่มีต่อความแข็งแรงและความปลอดภัยของสะพาน 3. เพื่อประเมินความเสี่ยงของการเสียหายหรือการวิบัติของสะพานภายใต้สภาวะการใช้งานต่างๆ ขอบเขตการดำเนินงาน ขอบเขตด้านเนื้อหา ศึกษาพฤติกรรมการรับแรงของโครงสร้างสะพาน เมื่อได้รับภาระจากขบวนรถไฟภายใต้น้ำหนัก 20 ตันเพลา วิเคราะห์ผลความเร็วที่ 60 70 และ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิจารณาค่าการก่อตัว ความเค้น การสั่นสะเทือน เป็นตัวแปรหลักครับ ไม่รวมการวิเคราะห์ผลกระทบจากดิน ฐานราก แรงลม หรือแผ่นดินไหวครับ ขอบเขตด้านแบบจำลอง ใช้แบบจำลองเชิงตัวเลขด้วยวิธี Finite Element Method ครับ จำลองโดยใช้โปรแกรม Abaqus แบบจำลองสะพานประกอบด้วยตอม่อ 21 ตอม่อและช่วงกลางแม่น้ำระยะ 105 เมตรครับ สมมุติให้โครงสร้างเป็นวัสดุเชิงเส้น และใช้ค่าคุณสมบัติของคอนกรีตอัดแรงตามมาตรฐาน AASHTO ครับ ขอบเขตด้านเวลา การดำเนินการศึกษาและการจำลองแบบอยู่ในช่วงปีการศึกษาพุทธศักราช 2568 ถึง 2569 ครับ
ครับสำหรับวิธีการดำเนินงาน 1 รวบรวมข้อมูล 2 สร้างแบบจำลอง 3 จำลองน้ำหนักและสภาวะการวิ่งของรถไฟ 4 วิเคราะห์ข้อมูลผลลัพธ์ 5 สรุปผลและประเมินความปลอดภัย ครับสำหรับรูปแบบจำลองโมเดล เราได้จำลองโมเดลช่วงสแปนที่อยู่กลางแม่น้ำของสะพานครับ และได้จำลองตำแหน่งล้อรถไฟที่จะทำการวิเคราะห์ด้วยครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ได้แบบจำลองสะพานคอนกรีตอัดแรงชนิด box girder ที่สามารถใช้ในการวิเคราะห์ผลกระทบของน้ำหนักตันเพลาและความเร็วรถไฟต่อโครงสร้างได้อย่างถูกต้อง ได้ข้อมูลเชิงปริมาณ เช่น ค่าการโก่งตัวสูงสุด ความเค้นสูงสุด และพฤติกรรมการสั่นสะเทือนของสะพานภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ทราบขีดจำกัดความสามารถของสะพานมิตรภาพไทยลาวภายใต้ภาระ 20 ตันเพลาและความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้แนวทางในการประเมินความปลอดภัยและอายุการใช้งานของสะพานเพื่อประกอบการตัดสินใจของหน่วยงานด้านวิศวกรรมและการรถไฟ เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการยกระดับขีดความสามารถการขนส่งทางรางและภูมิภาคลุ่มน้ำโขงในอนาคต
ขอบคุณครับ